สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับเอามื้อนี้มาพ้อกับบ่าวอี๊ดอีกเด้อครับเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวอี๊ดสิพาพี่พาน้องมากิน อ่อมบักหอยมาพี่น้องอ่อมบักหอยบักหอยนาบักหอยจูบบักหอยจูบบักหอยขมเฮานี่มาพี่น้อง อ่อมบักหอยจูบ มาผู้ใดมักจูบก็มาพี่น้องมื้อนี้มา อ่อมบักหอย อ่า มีข้าวสวยเด้อพี่น้องมื้อนี้กินกับข้าวจักจานมึงด้วย ผักแก้มก็มีผักผักกาดมีผักสลัดพี่น้องมีผักกาด ผักกาดกรอบๆกับผักสลัด มาพี่น้องมามากินข้าวนำกัน มาจูบบักหอยนำกัน โอ้ อ่อมใส่ใบผักกระแยงด้วยพี่น้องผักกระแยงผักอีเลิศ อ่อมใส่กันขมอำลำแซ่บเป็นยังพี่น้อง หอมดีเป็นยัง โอ้ โอ้แซ่บคักพี่น้อง มาจูบบักหอยนำกัน โอ้ แซ่บคักพี่น้อง มามา แจ่มผักน้ำ โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บ อืมนี่นี่จูบบัวแซ่บเอา บัวกระใส่ไม้ใส่พี่น้อง อืม บัว ใส่ไม้ใส่พี่น้องจูบบัว อืมพูด ซดน้ำรองคออีกหน่อย โอ้ แซ่บคักอยู่ นะทั้งจูบทั้งกินนี่แหละ นะ บ่แต่ไม่ไฟ นี่เอามาแล้วพี่น้อง แซ่บอยู่พี่น้อง หมักหอยจูบ อืมบ่ไหวแล้ว อืม น้ำรองน้ำแกงพี่น้อง น้ำแกงน้ำอ่อม น้ำแกงน้ำอ่อมหอยนี่ละ โอ้คักขนาดเลย ขมอำลำนี่พี่น้อง มีขี้หอยขมน้ำขมอำลำ โอ้ขอโทษขออภัยพี่น้อง มันลงคอน้ำ <coughs> โอ้ย ลงคอไปพี่น้องขอโทษขออภัยอะไร โอ้แซ่บแซ่บครับ รสจัดจ้านขนาดเลยพี่น้อง บางหน่วยก็ต้องไข่เลยพี่น้อง ยำแตกป๊อกๆของบางหน่วย โอ้ เข้ามาจานเลยพี่น้องแซ่บบ่แซ่บ ฮะ ผักอีเลือดผักกระแยง นะทำไมใส่น้ำจิ้มมา โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องแซ่บ แซ่บแซ่บคักพี่น้อง จนบ่อยากวางมือ นะ จนบ่อยากวางมือพี่น้อง แซ่บคักหลาย โอ้ ฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อเมนูอ่อมบักหอยขมบักหอยจูบนี่แซ่บคัก ใส่เครื่องแน่นๆเครื่องเน้นๆแน่นๆเท่าตำใส่หลายๆเครื่องนี่โอ้คัก เอามื้อนี้ขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำได้พี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ